มาอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้วมาออกแล้ว ขณะนี้มีมังกรเป็นตัวนำคู่กับโฮมรัน ไปสิขณะนี้ มีมังกรเป็นตัวนำโฮมรันเป็นตัวที่สองครับป๋าที่สาม ถัดไปเป็นน้องวินที่ของไปสามขณะนี้มีมังกรจะเป็นตัวนำโฮมรันเป็นตัวที่สองน้องวินที่สามถัดไปเป็นหลิงหลานเซอร์ที่โค้งไป10จอกทางตรงขณะนี้ มีมังกรยังเป็นตัวนำหลิงหลานเซอร์ผ่านมาเป็นตัวที่สองแล้วน้องวินเป็นตัวที่สาม ขณะนี้มีมังกรเป็นตัวนำหลิงหลานเซอร์เป็นตัวที่สอง ครับป่าที่สามขณะนี้มีมังกรเป็นตัวนำหลิงหลานเซอร์เป็นตัวที่สองครับป่าเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่10เที่ยวสุดท้าย มีมังกรหมายเลข4ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 0.66 วินาทีหลิงหลานเซอร์หมายเลข3ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 2.16 วินาที ครับป๋าหมายเลข5กชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 3.18 วินาทีเจ้าลายหมายเลข2ชนะที่4เวลาวิ่ง1นาที 3.60 วินาที